สวัสดีครับ ผมธนดล นันทาพรศักดิ์ครับ ปัจจุบันเป็นนักกีฬา e-sport เกม RoV สังกัด King of Gamer ครับ ปัจจุบันที่ผมเป็นนักแข่งเกมผมต้องแทบจะทั้งวันเลยครับ ต้องเล่นมือถือตลอดทำให้ผมมีอาการตาล้าก็สายตาสั้นลงด้วย แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยบางทีเล่นๆไปรู้สึกเหมือนตาแห้งๆอะครับผมรู้สึกว่าไม่สามารถโฟกัสกับหน้าจอมือถือได้อย่างเต็มที่ ก็เลยคิดว่าต้องมาตัดที่หอแว่น Better Vision ผมเคยใช้บริการที่นี่มาแล้วครับเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แล้วทีนี้ผมได้เปลี่ยนไปลองใช้บริการแว่นที่ร้านอื่นแล้วผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับที่หอแว่น Better Vision มากกว่าครับเพราะว่าที่นี่มีทั้งพี่ BVAX Master อย่างพี่เอครับที่ช่วยเรื่องการวัดสายตาได้อย่างละเอียดรวมถึงแบบการวัดค่าสายตาแบบ 16 ขั้นตอน เขามีความใส่ใจมากนะครับ ผมรู้สึกว่าได้รับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เขาเข้าใจแล้วก็ใส่ใจในไลฟ์สไตล์ของผม แล้วก็มีการช่วยเลือกกรอบแว่น แล้วก็มีการช่วยดูเรื่องเลนส์แว่นที่แบบว่าให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผมจริงๆครับ เขามีความลงละเอียด detail ที่แบบลึกมากเลยครับ ไม่ปล่อยให้ผมข้ามขั้นตอนเลยครับ แบบว่าต้องแบบได้ชัดได้แบบมองเห็นจริงๆนะครับ